ไข่ข้าวนะ
เออ
ไม่ก็
ไม่กินได้ไหม
บัตร
บันนี่บันนี่บันนี่ บันนี่บันนี่บันนี่
โฟพี โอเค
หนูรอดูนะหนูรอดูพี่มิวกินไข่ข้าวนะ
รอดูพี่กินไข่ข้าว
มาลูก
ดาราสาว
นี่มันดาราสาว
โอ้ สาว
เออค่ะ
ต้องให้คุณไข่ข้าวนะไม่งั้น
เออ
ตามไปทวง
โอเค
คนถ่าย
ใช่
อันนี้เนี่ยไวรัลแน่นอน
โอเค
ต้องได้ตัวไข่ข้าวมา
ถ้าแบบพี่ repost หนู
เดี๋ยวพี่ไป repost เดี๋ยวพี่ไป react ด้วยแล้วช็อตกิน
โอ้
ซื้อมาฝากพี่เขาดีกว่า
เออ
ตมนะคะ ติดตมนะคะมี
ไม่บอกว่าเราจะบุก เอาค่ะ
ยินดีมากลูกเจอกันอีเวนต์หน้า
ได้เอาหนูไป คอมเซ่
เนาะเดี๋ยวพี่บอก laroche ให้เดี๋ยวเราจะไป เหยียบน้ำฝรั่งเศสด้วยกันจะไปดูน้ำแร่ลาโรช
เออ
โค้ชเราจะไป
เออโค้ช
ด้วยกัน
เออ
กับแบรนด์
เออโค้ช
ว้า
เออ
อันเลฝรั่งเศสได้นะ
เออ
เหมาะผู้หญิงสวยวิทยาศาสตร์
เออ
เลิศ
มาตันจะต้องภูมิใจในตัวสองคนนี้ นี่พี่มิวเรียนอะไร สายวิทย์คณิตปะนี่เหมือนกันวิทย์คณิตที่ฝรั่งเศส
อุ้ย เออ ไปด้วยไปด้วย
เมือง larocheposay นะคะ เดี๋ยวต้องบินนะคะปลายปีนี้
เออกิน เอาเลยค่ะ
รอเลย
เออ
เไม่มี milk-love ไม่ได้นะคะ
เออ
เดี๋ยวขอเงินก่อนนะ ช่วงนี้ติดลบ
ฝากซื้อขวดม่วงไปด้วยนะลูกเป็นค่าเครื่องบินเรามีสามคน
ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสู้ไข่ข้าวกัน
สู้
เจอกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครแบบ หล่อถ่ายมาด้วย แต่ลง X เดี๋ยวหนูจะไปส่อง เฮ้ยทุกคนมันไม่ได้น่ากลัว มันก็คือเหมือนเป็ดต้ม
โอ้โห
ฮะ
มันก็คือเหมือน
แปลกๆนะ
แบบไหนลูก
เป็ดต้มข้างในเรากินหนึ่งได้สอง
แปลกๆแปลกๆนะคะ
นี่ที่ CS confirm แล้วว่า
นี่กินได้พี่ก็กินได้
กินอยู่เวียดนามเรียกของแปลกกินอยู่ไทยเรียกเปิบนะคะ กินอยู่ไทยเรียกเปิบพิสดารนะคะ
โอ้ย
แต่กินได้ลูก
เขาบอกว่าอร่อยใช่ไหม เขาบอกว่ามันจะมีน้ำซุปข้างใน อยากลองเขาบอกมันนัวกว่า
พี่มิวคนเหนือก็มีขายนะ
อุ้ยไปกินเนอะ
จริงเหรอ
จริงในไทยก็มี
ในไทยก็มีค่ะ
ในไทยมี
ก็มีเราต้องไปไทยก่อนไหม
เราจะไปลองแบบว่า origi
ขอนแก่นก็มีลูก เดี๋ยวขอนแก่นพี่พาไปกินขอนแก่นมี
โอเคได้เดี๋ยวไปลอง origi ก่อนแล้วเดี๋ยวมาลองที่ประเทศไทย แต่ว่าพี่ไปด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ไปด้วยเดี๋ยวพี่พาไปกิน
แล้วพี่กินด้วยไหม
เดี๋ยวดูก่อน
ก็จริงเป็นทริปที่แบบว่า หาอนาคตไม่เจอ นึกไม่ออกว่าภาพในอนาคตจะเป็นยังไง
มันสาสู้
พี่มิว
สู้
คือเดียว
ปัง
ใส่มูไป
ๆไม่ต้องเคี่ยวก็ได้กลืนเลย
เดี๋ยวอาจจะมีคนเราซื้อไปกินไข่ข้าวที่เวียดนามก็ได้นะ
เออ
เตอร์ไข่ข้าว
ไปวัฒนธรรม
ต่อไปก็คือ collab แล้วกับ
เฮ้ยเราอาจจะเป็นผู้วัฒนธรรมก็ได้นะ
เออ
เขาจะมีพิซซ่าของเขาใช่ไหมหนูว่านี่หนูได้
พิซซ่าเวียดนาม
พิซซ่านี่กับไข่ข้าว
อ้าวพี่มิวก็กินด้วยกัน
ไม่มีกินกับพิซซ่าแต่
มันก็เหมือนกัน
ว่า
แล้ว
ได้เดี๋ยวเราไปทรายก่อน
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
คำว่าล่าแม่แปลว่าอะไรอ่ะ
จะบ้า จะบ้า
กูจะบ้า
จะบ้า
กูจะบ้า
คำว่าอมแปลว่าอะไร
อมแจ็คกัวเอ้ยสุกัด
แปลว่าอะไร
น่ารัก น่ารักก็อยากอม
อ๋อ นี่ทำมาจากหนูปะ
ใช่ค่ะ
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่านี่แบบหมั่นไส้สุกันแล้วแบบถึงขั้นอมสุกันเข้าไปในปากอะ
ขนเต็มปาก
อร่อยไหม
ขนเต็มปาก
อะไรสุกัดแปลกกว่าไข่ข้าวเลยพี่ใครเขากินแมวกัน
โอเคโอเค
คนเหนือกินแมว
ไม่เถียงก็ได้
โอเค
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
กลับบ้านดีๆนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ่ะไม่ใช่นี้
ยากเกินไม่ยากไม่ยากไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเราเลิศ
คองเซนเค
ของเซนเค
อองตองซิ
อองตังซิ
ซิ
ซิ
อ่ะก็ไม่รู้รู้ว่าเล่น
เดี๋ยวค่อยพูดกันอีกทีหนึ่ง
ใช่โอเค
ถือว่าวันนี้ไหมภาษาฝรั่งเศส
จากเลิฟรัก
แบบเริ่มดังแล้ว
จากพี่ปีสี่พี่เรียนม
พี่ไม่ได้ฝรั่งเศสพี่ได้แบรนด์นิดหน่อยพี่ไปฝรั่งเศสมาจริงไปฝรั่งเศสมาพี่แล้ว
ไปกับ laroche posay อ๋อโอเคโอเคโอเคถ้าแต่ว่าอยากให้หนูไปฝรั่งเศส
เนาะปีนี้ควรนะ ปีนี้ควรจะไป
ไปได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะกลับไปเรียนฝรั่งเศสให้อีก1 เดือนคือหนูจะพูดได้อีก
ได้ด้วย